สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะแคทตี้อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ แล้วก็อากาศดีมากเลยนะคะแคทตี้ก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไป mix and match เสื้อผ้านะคะใน minimal look ค่ะ มีความคุมโทนเป็นธรรมชาติแล้วก็คล่องตัวค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าที่จะใช้ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อตามได้ง่ายๆนะคะที่ Uniqlo ค่ะแคทตี้เริ่มเป็นคอลเลคชันล่าสุดนะคะ ที่ร่วมกันกับ Ines de la Fressange ค่ะ แฟชั่นไอคอนระดับตำนานนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก เขาเป็น iconic French chic ค่ะ เป็นคนที่เป็น inspiration นะคะ ให้กับแฟชั่นเฮาส์ชั้นนำหลายแห่งเลย และเป็นเจ้าของแบรนด์ Ines de la Fressange อีกด้วยค่ะ ซึ่งคอลเลคชันนี้นะคะแคทตี้ชอบมากค่ะ เพราะว่าคุณ Ines นะคะ เขาออกแบบโดยมีความเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถสวมใส่ได้และสามารถแสดงความงามออกมาในรูปแบบของตัวเองค่ะ บวกกับปรัชญา LifeWear ของ Uniqlo นะคะ ที่ทำเสื้อผ้าออกมาให้ผู้สวมใส่มีชีวิตที่ดีขึ้น ใส่ใจในรายละเอียดและพัฒนาไม่หยุดยั้งเพื่อคุณภาพที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน คอลเลกชันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากสมัยเด็กที่คุณ Ines เดินทางไปเที่ยวเมืองโดวิลที่เป็นเมืองชายทะเลทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศส ที่สาวปารีเชียงนิยมมาพักผ่อนในช่วงฤดูร้อน ไปดูลุคที่ 1 กันเลยค่ะ ลุคนี้นะคะแคทตี้เลือกเป็นเดรสสีแดงค่ะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปนะคะ จะทำให้เรา pop up ขึ้นมาค่ะ และด้วยความที่เป็นทรงอย่างนี้นะคะทำให้ใส่สบายค่ะ เป็นทรงที่ควรจะมีติดตู้ไว้นะคะ เพราะหยิบมาใส่ได้เรื่อยๆ ไม่มีเอาค่ะ เติม mood ให้ดูวาเคชั่นขึ้นนะคะ ด้วยเข็มขัดหนังค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยหุ่นสวยขึ้นอีกด้วยนะคะ เพราะเป็นการแยกอกกับสะโพกออกด้วยกันค่ะ เอาจริงๆ แค่นี้นะคะ เราก็แบบลุคนี้ก็สามารถจบได้แล้วอะแค่นี้ก็แบบออกไปข้างนอกก็แบบสวยแล้วดูวาเคชั่นแล้วนะคะเพราะแล้วก็หยิบกระเป๋าใบนี้นะคะ มา complete look ซึ่งที่จะเลือกเป็นกระเป๋าที่ material มีความเป็นธรรมชาตินะคะ อย่างใบนี้ค่ะ สีก็จะเป็นสีที่แบบใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ใช้ได้แบบไม่มีเอากระเป๋าใบนี้นะคะแคทตี้ชอบมากคือใส่กับอะไรก็เข้านะคะ และที่สำคัญมีความคงทนค่ะ นี่มี 2 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดต่างๆ สามารถใช้งานได้จริงใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ พอเรามีกระเป๋าอันนี้เข้ามาหน่อยนะคะ เสริมให้ลุคของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ Eco Friendly มีความ soft มีความละมุนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนแคทตี้ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้ลุคนี้ดูฟูขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ แนะนำเลยทุกคนต้องมีคนละตัวนะคะ เป็น blazer ที่เป็นผ้าแบบธรรมชาตินะคะ ทรง oversize หน่อยๆนะคะ อย่างนี้นะคะ หรือว่าจะใส่แบบสอดแขนเข้าไปก็ได้นะคะ ซึ่งข้อดีนะคะก็คือเราสามารถเอาไว้กันหนาวกันแดดได้อีกด้วยค่ะทุกคน แล้วลุคเราก็ดูแบบฟูมากขึ้น มีความ formal มากขึ้น เท่มากเลย ลุคที่ 2 นะคะ effortless look ค่ะ แต่งตัวให้ดูไม่พยายามนะคะ แต่ดันดูดีมีสไตล์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยแต่ละไอเทมที่เราเลือกเนี่ยต้องควรจะเป็นของที่คุณภาพดีนะคะ cutting สวย ซึ่งเนี่ยลุคนี้จาก Uniqlo นะคะ ข้อดีคือทุกคนเนี่ยสามารถนำไป mix and match ได้ต่ออีกหลายลุคมากๆเลยค่ะแคทตี้เลือกเป็นเสื้อสีเบจตัวนี้นะคะ ผ้าใส่สบายมากทุกคนเป็นผ้าคล้ายๆผ้า silk อะแล้วเสื้อตัวนี้สามารถใส่ไปทำงานก็ได้นะคะ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปได้แบบหลาย occasion มากๆเลย ควงคู่มากับกางเกงทรงขากระบอกนะคะ ซึ่งทรงเนี้ยจะบอกว่าเป็นทรงที่แบบ timeless มากๆเลยนะคะ ใส่เท่าไหร่ใส่หยิบมาใส่ตอนไหนก็ไม่มีเอาค่ะ มีความเป็น boy ๆนะคะ ชิคๆและทรงเนี้ยอำพรางหุ่นได้เป็นอย่างดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็เติมเข็มขัดเข้าไปนะคะ เป็นอันว่าจบค่ะ จะบอกว่าลุคนี้นะคะ มีความเป็นคุณ Ines de la Fressange สูงมากเลยค่ะ แอบกระซิบอีกนิดนึงนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะให้ลุคนี้นะคะ ดู formal ขึ้นเช่นแบบไปประชุมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ให้หยิบ blazer ยืมจากลุคที่ 1 เมื่อกี้มาเลยนะคะ จะบอกว่าเห็นไหมว่า basic item เนี่ยใส่ได้บ่อยแค่ไหนนะคะ เอามา create ได้หลายลุคมากๆเลย เมื่อกี้เราไปใส่กับเดรสใช่ป่ะ ตอนนี้เราเอามาคลุมกับเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงขากระบอกนะคะ ให้ลุคทะมัดทะแมงแคทตี้ชอบมาก แล้วก็คุมโทนมากค่ะ ลุคที่ 3 นะคะ Marine Look ค่ะ ซึ่งสาวปารีเซียงนะคะ จะชื่นชอบลุคนี้กันมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูร้อนค่ะ ลุคนี้นะคะละมุนแล้วก็classy มากค่ะแคทตี้ชอบมากเลยค่ะ เป็นการแต่งแบบคุมโทนเดียวกันทั้งลุคเลยนะคะ ทั้งตัวเสื้อแล้วก็ตัวกระโปรงนะคะ เป็นสีเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็นผ้าแบบถักแบบเดียวกันทั้งสองเลย แล้วก็ใส่ดีมากทุกคน เราสามารถใส่แบบ tuck in อย่างนี้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าจะใส่แบบแคทตี้ที่ tuck เข้าไปนิดนึง แล้วก็ปล่อยครึ่งๆได้ให้ดูแบบสบายๆ ดู casual นะคะ ดูชิลๆแบบ LifeWear ใส่แล้วก็คล่องตัวสุดๆ เติม accessory เข้าไปนะคะ ด้วยหมวกใบเดียวเป็นอันว่าจบค่ะ ซึ่งหมวกใบนี้นะคะเป็นของ Uniqlo เหมือนกันค่ะ นี่คุณภาพเขาดีมากๆเลยนะคะทุกคน ที่สำคัญซื้อมาใบเดียว สามารถใช้ได้ทั้งเราแล้วก็แฟนเรานะคะ แบ่งกันใส่ได้เลยเป็นแบบหมวกที่มีความเป็นยูนิเซ็กซ์สูงมากเลย เข้าตะเข็บอย่างดีนะคะ มีแบบว่าซับในข้างในหมวกด้วยของ Uniqlo เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพสินค้าดีแล้วก็ราคาจับต้องได้ ทั้งหมดนี้นะคะวางขายที่ Uniqlo และ Online Store ค่ะ เว็บไซต์ uniqlo.com นะคะ หรือ Uniqlo Application ค่ะ เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นี้เป็นต้นไปเลยค่ะ รีบไปช็อปกันนะคะ